นอนไม่หลับให้แช่เท้าดู บางคนอาจสงสัยว่านอนไม่หลับเกี่ยวอะไรกับเท้า แล้วเราควรแช่เท้ายังไง ให้สุขภาพดี วันนี้เรามาหาคำตอบข้อนี้กันค่ะ เท้าเปรียบเสมือนหัวใจที่สองของร่างกาย หากเราหมั่นดูแลเท้าเป็นประจำ ก็เปรียบเสมือนเราได้ดูแลหัวใจไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ การแช่เท้าเป็นหนังยาอายุวัฒนะ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพิ่มการไหลเวียนเลือด ช่วยผ่อนคลาย และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ ดั่งสุภาษิตจีนที่ว่า ดูแลต้นไม้ต้องดูที่ราก ดูแลร่างกายต้องดูที่เท้า แล้วเราควรแช่เท้าเวลาไหนดีล่ะ คำตอบก็คือช่วง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ เพราะช่วงเวลานี้ลมปราณตับไตของเราทำงานได้น้อยลง การแช่เท้านะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น แถมยังลดอาการเหนื่อยล้า ช่วยปรับการนอนหลับของเราให้นอนหลับได้ดีขึ้น หลับได้ลึกขึ้นอีกด้วยนะคะ การแช่เท้าก็มีข้อระวังเหมือนกันนะคะ การแช่เท้า 1 ครั้งไม่ควรเกิน 15-30 นาทีค่ะ เพราะถ้าเกินกว่านี้เลือดจะไปเลี้ยงบริเวณสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ หัวใจจะทำงานหนักขึ้น และไม่ควรแช่เท้าในขณะที่หิวหรือว่าอิ่มจัด เพราะจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารได้ค่ะ จะแช่เท้าให้เกิดประโยชน์ ต้องแช่ให้ถูกวิธีนะคะ ใครไม่รู้ว่าตัวเองสามารถแช่เท้าได้ไหม เพราะมีโรคประจำตัว สามารถทักมาปรึกษาหมอได้เลยค่ะ